ด่านนี้ใช้ super overdrift โคตรเยอะ มันไม่ดิ่งก็ซวยไป คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก สำหรับใครที่อยากจะเติมเกมเว็บถูกๆนะครับผม นี่เลย Over Top Up เติมเพชรในเกม Speed Drifter ที่ถูกกว่าเติมในเกม คือเติมผ่านเพจ Over Top Up หรือ add ไลน์ไปที่ @over_topup ลิงก์ใต้ description บอกเลย ถูกแน่นอนปลอดภัย 100% คนติดตามเพจ 40,000 เกือบ 50,000 กูจะแยกเป็นพยางค์ทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ Over Top Up ครับผม สปอนเซอร์ผู้ใจดี ไม่มีด่านใหม่ใช่ไหม ผมขอฝึกหน่อยละกัน วันเนี้ยเบื่อเพชรชิวๆมาฝึกด่านหน่อยละกันครับ เห็นว่ารถที่ต้องใช้ในด่านใหม่นะ มันเป็นรถเขาเรียกว่ารถอะไรนะ IS Just Gator กับสัตว์เลี้ยงที่ต้องใช้คือ Black Hood ไม่ใช่ไอ้สัตว์ Black Implement หนึ่งซองผ้าใบไนกี้จีนน้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ลีน ส่วนในกระป๋องไกลเดอร์ คือด่านใหม่นะครับ ใช้เซตนี้นะ ด่านใหม่ที่ผมจะเล่นก็คือด่านนี้นี่ ผมขอเอาให้ดูก่อนละกัน นี่ละกันนะครับ King Inferno City บอกไว้ก่อนว่ายังเล่นไม่เป็น ผมไม่เคยยืมเงินคนนะครับ ขอฝึกก่อนละกัน ด่านนี้ต้องใช้ super overdrift อะโคตรแทบจะทุกโค้งเลยเว้ย มันเล่นค่อนข้างยากนะจริงๆนะ super overdrift เยอะมากคนก็ต้อง super overdrift แต่ผมก็ทำไม่ค่อยติดเท่าไหร่ทำติดบ้างไม่ติดบ้างทำไม่เป็นเลย เอ้า WCW เฉยกดผิด โค้งนี้กูก็ชน อย่าลืมนะครับ ใครอยู่ขอนแก่นแวะมาได้ อ๋อ โปรโมทร้านตัวเองว่างั้น อย่าไปเลยครับผม ผมไปอยู่ อร่อย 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 พี่ผมขายร้านนั้นน่ะ ใช่ใช่ผมจำได้แล้ว วันผมไปกินวันก่อนอ่ะ วันนี้ก็ไปกินซ้ำครับ พอดีว่าขี้ไม่ออกอ่ะ กินปุ๊บแม่งขี้ไหลพรวดเลย ประเด็นอ่ะ อันนี้จริงจังแล้ว อันนี้จริงจังแล้วพูดถึงในร้านพี่ผม ผมเคยไปซื้ออ่ะ <laughs> ขี้ไม่ออกบอกเสี่ยวปอ ผมเคยไปซื้อครั้งหนึ่งร้านพี่ผม ตอนนั้นไปซื้อปุ๊บผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นมาบ้านผมไปแม่งมากินด้วย แล้วนี่ผู้ใหญ่บ้านไปซื้อเอง ไปซื้อวันก่อน แล้ววันนี้ก็ไปซื้อใหม่ ไม่ใช่ไม่อร่อยนะไอ้สัสให้น้อย ให้น้อยครับเลยต้องไปซื้อใหม่อ่ะแบบนายกต้องมาสั่งอ่ะ สั่งไปกินหรือเปล่าสั่งปิดนะครับผมโทษที โอ้บอกปลาเผาตัวละโลอะไร ปลาเผาตัวละขีดนี่แหละ มาเล่นดีแล้ว โอ้ค่าแต่พาฝอยอะไรไม่รู้เนี่ย ด่านนี้ใช้ super overdrift โคตรเยอะ มันไม่ดิ่งก็ซวยไป แล้วผมต้องรู้ปะเนี่ยถามจริง เย้ super overdrift over สุก over ไม่ถามจริง โอ้ยชนเห็นไหม โอ้ไม่ได้ boost มันหนืดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะมัน delay ครับ เดี๋ยวเลี้ยง boost ไปก่อนแล้วกัน เนี่ยติดซูเปอร์แต่แม่งชน อ๋อฉลับ drift อ๋อนี่เองทำแบบนี้นี่เอง มันต้องทำเป็นซูเปอร์มันด่านนี้มีแต่ super overdrift อะซึ่งยังทำไม่แม่นครับผมยังทำไม่เป็น ดูเห็นไหมเนี่ยยังไม่ลอยเลยประเด็น ยังไม่แม่นเลยอะไอ้ซุปเปอร์อะไรเนี่ย สวย ไปไหน ไปไหน นี่แม่งตูดปูดเอ้ยปั่นปูดอะไรอ่ะ เฮ้ยสวยอยู่นะตานี่สวยอยู่นะสวยอยู่นะสวยนะ เอาว่ะตานี้สวยว่ะมอสว่ะไอ้เชี่ย สวยจ้า สวยจ้าสวยจ้าตานี้สวยจ้า อย่าชนขอร้อง อยากรู้ record เหมือนกันยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยยังไม่ได้ตายเลยโอ้ย drift ไกลเกิน เท่าไหร่34 3 35 35ทุกคนถูกได้แบบ นักแข่งได้26ไอ้สัตว์35มา35ครับผม เลยได้อยู่35ก็ถือว่าโอเค นี่ขออนุญาตแซงหมดทุกคนเลยละกันครับโทษทีสกองส่งสเกลเซอร์อะไรอ่ะขอแซงหน่อยละกันนะครับหรอ ตอนนี้ผมใช้แลมโบลง37อยู่เลยอัพไม่เต็มโอ้ยอันนี้ขิงหรืออวดครับเนี่ยโทษที ผมจะมาสอนด่านใหม่แล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับมาครับผมด่านใหม่ผมได้1นาที35นะแต่บอกไว้ก่อนว่าคือคนจีนหรือนักแข่งเขาจะลงอยู่ที่ประมาณ26 26นะครับประมาณ26 25ต่ำกว่านี้แน่ๆนะครับเหมือน21เซฟลง26มั้งไม่มั่นใจเลยกันแต่ผมคิดว่าน่าจะเวลาดีที่ผมแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโทรศัพท์ไปเล่นเครื่อง120 เฮิร์ตซ์เดี๋ยวมีคลิป120 เฮิร์ตซ์แน่ๆแต่ผมจะมาสอนก่อนแล้วกันว่ามันเล่นยังไงมันเล่นค่อนข้างยากนะด่านเนี่ยแต่ขอปิดเพลงแล้วกันด่านนี้มันเล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันใช้เทคนิคเยอะนิดนึงผมจะเปิด slow ก่อนแล้วกันออกตัวก็ snap ให้มันติดsnap แล้วก็1 2ครับผม flying landing แต่โค้งทุกโค้งจำไว้นะโค้งทุกโค้งในด่านนี้นะครับเป็น super over drift นะครับผมจะพูดแค่ครั้งเดียวนะว่าโค้งทุกโค้งเป็น super over drift ถึงจุดไหนผมอาจจะพูดว่า over drift ไปเฉยแต่ที่จริงมันเป็น super over drift ทุกโค้งนะจำไว้เลยมา super over drift นะครับ mini boost 2ครั้งนะครับแล้วก็โค้งนี้ให้ห่างจากห้ามเอาหน้าไปจุ่มโค้งนะให้ห่างจากโค้งขวาคือทำเป็น super over drift แล้วเด้ง2เด้งอันนี้ผมไม่รู้เด้งหรือเปล่าจะไม่ได้ WCW นะครับอันนี้ไม่เด้งนะที่จริงมันต้องเด้ง1 2นะครับแล้วก็เก็บ N tank นิดนึง แล้วก็ทำเป็นซูเปอร์1 2 3 4ถ้าใช้รถคันนี้มันจะมี mini boost มาให้อีกอันหนึ่งถ้าเราทำเด็กแบบเด้งติด แล้วก็ advance ครับผม CWW ตรงนี้ทำเป็น ECU นะ แล้วโค้งข้างหน้าเป็นทางลัดต้องใช้ Heavy Brake Over Drift เข้าทางลัด CWW ส่วนถ้าใครทำเกี่ยวกับ Super Over Drift คล่องแล้วอ่ะสามารถทำโค้งนี้เป็น Super Over Drift ได้แต่ถ้าสมมติใครทำไม่คล่องก็ทำเป็น Deep Quick Turn เอาก็ได้ครับผม เนี่ย ปึ๊บแล้วก็ต่อ boost มา ต่อ boost มาแล้วก็เก็บ mini boost หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ทำเป็น CW แล้วก็เก็บ N tank ให้ได้หนึ่งหลอดกับ mini boost เอ้ยไม่ mini boost กับ N tank อีกหนึ่งอันนิดนึง มาผมโค้งนี้นะครับทำเป็น Super Over Drift WCW นะ WCW แล้วตรงแถวๆนี้ต้องเก็บ N tank ให้ได้นิดนึง แล้วก็กดเลี้ยง boost ไป เลี้ยง boost เลี้ยง boost ไปโค้งนี้ก็ทำเป็น Super Over Drift WCW เอ้าCWW พูดผิดแล้วก็เก็บ N tank นิดนึงครับผมใช่ โค้งหน้าโค้งตัว L Super Over Drift CWW ตรงนี้มันจะเป็นแท่น speed นะทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับมันจะเป็นแดงๆนะตรงพื้นเห็นปะพอเราเหยียบแท่นปุ๊บให้เรามาลดให้เราเอารถมาชิดซ้ายนะครับเหยียบแท่น speed ปุ๊บให้เอารถมาชิดซ้ายนะเพราะว่าถ้าสมมติเหยียบเกินไป boost มันจะยาวไปแล้วก็ทำเป็น Super Over Drift แล้วก็ทำเป็น CWW ครับผมแล้วก็ Flying Landing ตัวนี้ก็ Advance นะผมใครในตัวยาวก็ตัดในตัวไป CWW โค้งข้างหน้ามันจะมี2ทางคือด้านล่างกับทางลัดข้างบนอย่างที่เห็นนะครับถ้าใครเลี้ยวแม่นๆไม่ต้องทำฉลับ drift หรือไม่ต้องแบบกดแต่เบรกคือไปตามทางได้เลยเลี้ยวแบบคล่องๆนะครับแต่ผมเลี้ยวยังไม่คล่องนะเลยทำเป็นฉลับ drift นี่ฉลับ drift นะ ผมทำฉลับเพราะว่าผมเลี้ยวไม่แม่นแล้วก็ต่อ boost มาโค้งนี้ทำเป็น super over drift นะครับ ต่อ boost นะครับ flying landing แล้วก็45องศานะแล้วก็ต่อ boost มาตรงนี้ก็ทำเป็น super over drift WC A C W W 2โอเคสวย แล้วก็โอ super over drift ทำเหมือนทีนี้ทำเหมือนรอบแรกเลยทำเหมือนทุกอย่างเหมือนรอบแรกผมจะทำแบบปกตินะCWW ECU ครับผมแล้วก็เลี้ยวเถอะตรงนี้ถ้าใครแม่นก็ทำเป็น super over drift ต่อมาแล้วก็ CW ปึ๊บ สวยโค้งหน้า super over drift WCW WCW ต่อ boost ไป super over drift CWW เก็บ N tank นิดนึงครับตรงนี้ ใช่แล้วก็ super over drift CWW ชิดซ้าย แล้วก็เอาหน้าชิดโค้งแล้วก็ CWW ตอนนี้ผม drift ปีนิดนึง Advanced CWW ครับตรงนี้ก็ฉลับ drift ไม่แม่นก็ฉลับมันผมก็ได้1 2 3 4ที่จริงตรงนี้ต้องทำเป็นซูเปอร์นะ แต่ผมกลัวไม่แม่นก็เลยทำเป็น45องศาไม่ก็ Advanced 1.35 ถ้าใครทำลายได้ดีๆกว่านี้เล่นแบบแม่นกว่านี้จะได้อยู่ที่ประมาณต่ำกว่า30แน่นอนเพราะว่ารถเขาใช้คันนี้นะ AS จัดกับสัตว์เลี้ยง Back Implement นะครับเอ้าผมอ่านผิดเหรอ Back Implement เหรอไม่ใช่ Implement เหรอ ช่างมันประมาณนั้นแล้วกันครับ 1.35 นะครับโอเคลองเล่นอีกรอบหนึ่งไม่รู้จะได้หรือเปล่าเอาแบบเมื่อกี้เลยเอาเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ นี่ให้มันเด้งอย่างนี้ ว้าว โอ้มันแรงจังอ่ะรถไอ้มอสอ่ะไอ้มอสมันแรงจังอ่ะ สวยแล้วถ้าผมพลาดคือแบบมันแซงผมแน่เลยไอ้นั่น ไอ้นั่นคือตัวเองอ่ะ โอ้โห ลายเดียวกันเป๊ะ โอ้ย WCW ดิฟไหลด้วยโอ้โหมันแซงดิไอ้มอสแซงไปแล้ว ชนไม่ชน ฉลับ มันดิฟไหลไอ้มอสมันดิฟไหลรอบนี้ไอ้มอสมันดิฟไหล45องศาแล้วกันครับ ไม่อยากทำซูเปอร์เดี๋ยวพลาด heavy brake สวยนะเฮ้ยรอบสองสวยนะมาสวยมาสวยรอบนี้มาสวย เฮ้ย มันชอบตูดปัดแบบนี้แล้วผมไม่ค่อยชอบเลยมันเป็นที่อะไรวะทุกคน โอ้โห โอ้ ผมว่า 1.34 ได้เลยเมื่อกี้ถ้ามันไม่ตูดปัดอะ โอ้ดูดิ ออกจากแท่นช้าครับ ในโตต่อบูทยาวไปเมื่อกี้35เหมือนกัน แต่เกือบ34แต่เกือบ34อยู่ก็โอเค35ก็35ได้อยู่ เล่นได้ปกติลงกว่า35ก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าเล่นในแรงก็ชิวๆแล้วครับถ้าใครเล่นได้แบบต่ำกว่า35ยิ่งถ้าให้ดีนะต่ำกว่า30
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.